สวัสดีครับผมวันนี้มาแกะกล่องรีวิวนิดนึงครับนี่ฮะวันนี้เราอยู่กับในเรื่องของมีดพับนะของ MILWAUKEE นะครับรุ่นของเขาเนี่ยนะก็คือตัวนี้ นะ สี่แปดขีดสองสองขีดหนึ่งห้าสี่ศูนย์นะ นะครับผมก็ แน่นอนครับเป็นมีดสแตนเลสมีดพับนะครับ มีฟังก์ชันด้วยกันเนี่ยฮะห้าฟังก์ชันเลยนะตามที่บอกนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะครับผมก็ปาดเชือกได้นะครับทำการเปิดฝาขวดได้นะถ้าดูฟังก์ชันนี้ก็เป็นอะไรครับเกี่ยวกับการขันนะซึ่งมีทั้งหัวแฉกหัวแบนเนาะนะครับ อ่ะนะครับก็คือ นะครับเป็นลักษณะของมีดพับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการว่าถ้าเราจะพับเข้าพับออกทำอย่างไร นะครับผมอ่ะแกะเลยแล้วกันนะครับ อ่า นะครับเขาก็ ดันนะครับซึ่งเขาก็จะมีฉีกนี่ฮะ โอเค นะนี่ออกมาเรียบร้อย นะครับ นะเก็บก่อน นะเก็บก็คือนะครับเขาบอกว่าให้ ทำการ บีบตรงนี้นะฮะเห็นไหมบีบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ นะครับเลื่อนเก็บมา นี่ก็เป็นลักษณะนะครับ นะ นะฮะ โอ้นะครับถ้าดูจาก ในส่วนของตัว ด้ามจับก่อนนะครับ ด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวพลาสติกนะครับผมซึ่งก็ผสมนะครับเขาเรียกว่าคุณสมบัติพิเศษนะ นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็เป็นโครงเหล็ก นะครับเป็นโครงเหล็กนะครับ นะนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเอ่อด้ามจับเนาะนะครับตรงนี้ทำเป็นลายกันลื่นนะครับเวลาเราจับ นะจับด้านขวา นะใช้ได้เลยนะครับเข้ามือดี จับซ้าย นะครับผมก็เข้ามือเช่นกันนะฮะ ตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับเข้ามาก็จะมีในส่วนของนะครับผมนะโลโก้นะครับแล้วก็บอกรุ่น สี่แปด สองสอง หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะครับตรงนี้เป็นแบบกริปนะครับที่เอาไว้ เอ่อเขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นใส่กระเป๋านะครับหนีบเข็มขัดนะได้หมดเลยนะครับอ่า นะไม่แข็งมากนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับสวยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับในส่วนของกลางนะครับ ทีนี้ในรูปแบบของการใช้งานนะครับก็กดตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นปุ่มกดสปริงนะครับเพื่อจะทำการนะครับถ้าเราดึงเนี่ยไม่ออกเห็นไหม นะครับต้องกดก่อนปุ๊บนะฮะแล้วง้างออกมา นี่ฮะ โอ้โหคมฮะนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ลักษณะของฟันนะครับผมนะฮะตรงนี้มีข้อดีครับเวลาเราเอาไว้เฉือน นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคมเลย นะครับปลายแหลมนะครับระมัดระวัง อืมนะครับผม อ่ะนะครับนี่คือ เอ่อตัวรุ่นนี้นะครับสวยงามมากสแตนเลสเนาะสวยเลยคมมากครับนี่ฮะเดี๋ยวลองไป test กันดู นะเก็บก็เหมือนเดิมครับดันตรงนี้ด้านล่างดันเข้า นะครับ ด้านนี้นะครับทำขอมาเพื่อเอาไว้เปิดฝานะตามที่เขาบอกนะครับผมงัดฝาเปิดฝา นะครับได้ นะครับด้านหลังนะครับก็ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าไว้ไขควงนะครับอันนี้เป็นไขควงแฉก นะครับ เนี่ยจับหมุน นะจับหมุนนะครับ ได้ ดีเลยนะครับดีเลย อ่าอันนี้ก็เหมือนกันครับต้องดันแล้วก็ง้างเข้านะครับ ในส่วนของตัวนี้มันสลับได้นะครับนะเป็นแบบหัวแฉกหัวแบนได้ เนี่ยฮะ อืมก็จะแน่นนิดหนึ่ง โอเค จะมีร่องเขาอยู่นะครับประมาณนี้นะครับเวลาเก็บก็ดันตรงนี้นึง นี่ฮะ นะฮะไม่สะบัดสะบัดไม่ออกโอ้ออกอยู่ฮะนี่ฮะ นะครับ อืมนะฮะ ใช้ได้ แหลมมากนะครับ นะครับพอล็อกเข้าล็อกก็จบเลย นะฮะ นี่ น่เจ๋งนะ นะโอเค นะครับผมใช้งานได้นะครับเดี๋ยวลองทดสอบความคมของมีดดูฮะ นะอันนี้จากตัวเดิม โอ้โห โอ้ใช้ได้ครับ นะอันนี้เป็น พลาสติก นี่ฮะ ใช้ได้เลยครับ ดูอันนี้เป็นยางนะเป็นยาง กรีดเลย อือหือ โอ้เป็นขนมเลยฮะ นะครับคมกริบ โอ้ใช้ได้ครับ อ่ะนะฮะนี่เป็นลักษณะนะครับรูปแบบ กิฟเนี่ยไม่สามารถถอดเปลี่ยนสลับได้นะครับตรงนี้เป็นแบริ่งนะครับลูกปืนนะครับอยู่ข้างในนะค่อนข้างดีเลย นะครับกดแล้วสะบัดนี่ฮะ สวยมาก นะฮะโอเค อ๋อนะครับตัวกิฟเนี่ย สามารถที่จะถอดจากจุดนี้นะตำแหน่งนี้นะครับมาใส่ตำแหน่งนี้ได้ อ่ามาใส่ตำแหน่งนี้ได้นะครับ อืม อ่ะนี่คือฟังก์ชันครับประมาณนี้ โอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ สวัสดีครับ